นะครับวันนี้เราจะมาตบยุงกันเพราะว่ายุงกัดหลายตัวแล้ว โอ้ย โอ้ย นี่ขนาดเปิดพัดลมแล้วนะเนี่ยยุงยังกัดได้เลย อย่างแรกเปลี่ยนเสื้อก่อน เพราะว่าเราต้องใส่เสื้อหนาๆเพื่อป้องกันยุงนะไม่ให้ยุงกัด มาแป๊บหนึ่ง เป็น พรีเซตเลยดีกว่า ชุดไหนนะมันหนาๆหน่อยนะ ก็จะ อันนี้ หล่อเลย มาไปกันได้แล้ว โยว เอเลน อันนี้รีไวพูดนะไม่ใช่เวย โย่ว เอเลนโอ้ กำ เอื้อไททันโอ้โหไททัน60 เมตรเอ้ยไม่ใช่ละ วันนี้เราจะไปตบยุงกัน ตบยุงที่ไหนไม่รู้เหมือนกัน การเลือกรถเป็นชีวิตจิตใจเอารถกากๆก็ได้
When you need your parcels delivered fast and on time, you need the Big Gate Shipping Company.
มันไม่มี รถถูกใจ
With over 60 years of experience shipping valuables all over the world, our reputation for reliability is second to none.
เล่นเกมนี้ก็เพื่อคลายเครียดเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรมากโอ้โอ้
The Big Gate Shipping Company.
เราไม่ใช่คนล็อกเหมือนพี่เบนะครับ
Fast worldwide delivery.
เพราะว่าพี่เบเขาจะทำแบบนี้นะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วว้าย ตาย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  Lost the cop ก็แปลว่าต้องแพ้คอปดิ อย่างแรกก็คือกลับบ้านครับ กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเพื่อที่จะไปเข้าบ้าน ถอยไปถอยไป ถ้าพี่เบขับหนีตำรวจก็คงไม่ใช่แบบนี้ เพราะว่าพี่เบเขาขับกันแบบนี้เดี๋ยวเลยบ้านหรือเปล่าไม่ใช่ไม่เลยพี่เบขับอย่างนี้เว้ย ข้ามได้ไหมข้ามได้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ข้ามข้าม จะ ตำรวจตำรวจตำรวจวิ่งมาแล้ว ถอยไป ถ้าเข้าบ้านนี้ก็คือตำรวจไม่มีสิทธิ์เข้าบ้านเราแล้ว ไอ้ยะ ตำรวจ เย่หลอดเลวหลอดเลว โอ้ย โอ้ เสียวตูดเลย กะว่าจะตบยุงแถวนี้หน่อยใช่ไหมลุง
You look like you could use a pork bun.
ยุง หลังยุงมันมียุงติด เอ้ยหลัง เยอะ
Why don't you have a pork bun in your hand?
ตบปากเลย หลังลุงเนี่ยมันมียุงติดอยู่ เดี๋ยวตบให้ไหม แน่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 เกาหัวเกา หัว
A man who never eats pork buns is never a whole man.
นี่ตบให้แล้วเนี่ย ลุง ลุง ผมรู้ว่าลุงร้อนใช่ไหม ลุงอยากว่ายน้ำ อ้าวกำ
If you touch me, I'll sue the shit out of you.
ลุง ลุกขึ้นมาก่อน ลุงผมใจดี ลงไปก่อนนิดนึง จะ ลุง ลุกก่อน ลุกก่อน ลุง เอาลุง ลุงเป็นไรอะ ลุง เห็นไหมการว่ายน้ำมันสนุกแบบนี้ เอ้ย โอ้โอ้ตกตกตกกำ ว่ายฉลามกลัวกลัวกลัว มีฉลามเปล่า ไม่มีมั่ง น้ำดำขนาดนี้ เกมนี้มันคงไม่มีฉลามหรอก นอกจากฟาคาย จะ เราตบยุงได้แล้วนะครับ 1 ตัว นั่นนั่นนั่นน่ะ ยุงมันบินว่อนอยู่เลยตรงนั้นน่ะ พี่ครับ ตบยุงให้ เอา ลงไปนอนทำไมอ่ะ นี่แน่ ไปแล้ว บายบาย นะมีชาวล็อกคนไหนจะสู้กับอินดี้บ้าง นี่ อู้หู อันนี้ล็อกนี่นะ อินดี้บอกสู้ไม่ไหวแน่เลยอ่ะ อินดี้สู้ไม่ไหวนะ โอ้จะ ออกไป ชิวๆ ไปแล้วเว้ย ไปแล้ว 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 ไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว มันบอกว่าให้หยุดวิ่งอ่ะ ไม่หยุดหรอก จะสปีดฟัดวิ่งเหวียงเลย พอดีเรากลัวตำรวจนะครับ ออกไป ผมอยากไปโลกภายนอก แต่เจอไททันมาหือมา ตาย ร้านอันนี้มันคืออะไร คนบ้า อ๋อ น่าสงสารจัง มานี่หน่อย ต่อยกัน ต่อยกัน มา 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 เจ็บ นี่แน่ เออ เออ อ่ะ ทำไมไม่เตะ นี่ หัวทิ่ม ความ โอ้ย ยุงกัด อันนี้กัดจริงเนี่ย หลายตุ่มแล้ว 2-3 ตุ่มเลยเนี่ย 4 ตุ่ม 5 ตุ่ม เยอะเกิน จะ โอ้ย เลย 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 ขึ้นดิ ไม่ได้เล่นมาเป็นปีแล้ว เกมนี้ โอเคพอก่อนนะฮะ วันนี้ก็คงจบการตบยุงเท่านี้เพราะว่าลุงคนนี้เขาอยากไปว่ายน้ำเล่นแล้ว ผมพาเขาไปว่ายน้ำเล่น เย่ว่ายน้ำกันว่ายน้ำกันบุมกระโดดน้ำคลองโอ้ย ไปแล้ว bye see again later day นะฮะไม่ใช่ yesterday ไม่งั้นก็เจอกันเมื่อวาน bye bye เจอกัน ชาติหน้านะฮะโอเค bye